คุณควรจะหัดระวังปากตัวเองด้วยเวลาที่เมาเหล้า ต่อไปจะรับมือกับอารมณ์ของผมได้อย่างนั้นเหรอ
เออเดี๋ยวสิทำไมฉันต้องรับมือด้วย
เพราะว่าคุณยังไงแล้ว ที่ปล่อยข่าวปลอมของผมรายแรก
เออเออเออไม่ไม่ใช่ผมนะ
ตาคุณขยับไปด้านซ้ายบนนะครับจากมุมมองของประสาทวิทยาเป็นไปได้ว่าโกหก
บอกว่าไม่ใช่ไง
ว้าวอยากถ่ายรูปเก็บไว้เลย
อ๋อ
การเคลื่อนไหวของตาเมื่อพูดโกหก ใช้เป็นข้อมูลได้ เปิดเผยสีหน้าน่ารังเกียจ ว่าคุณกำลังโกหกอยู่
เฮ้ย ดูนี่สิด็อกเตอร์ ผมต่างหากล่ะที่เป็นเหยื่อคุณ
คุณไม่รู้หรอกว่าเหยื่อคืออะไรชื่อเสียงของผมได้รับความเสียหายร้ายแรงจากการคาดเดาไปเรื่อยนะ นี่ไงล่ะเหยื่อ
เออ ใจเย็นๆก่อนนะครับ มาเปิดอกแบบผู้ชายกันพูดตามตรงวันนั้นด็อกเตอร์นั่นแหละที่หลอกใช้เอาเปรียบผมจริงไหมหัวผมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ผมเสียใจจนต้องกินเหล้าไงล่ะ
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง